เอาละเจอกันอีกแล้วนะครับลำนี้นะครับคุณลูกค้าส่งมานะครับ ปัญหาคุณลูกค้า ลูกปืนแตกนะครับ อันนี้ นี่ เป็นตัวนี้นะครับ ลูกปืนตรงมอเตอร์แตกไป2ตัวนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนทีนี้ อีกอย่างหนึ่ง ท้ายมอเตอร์รุ่นนี้มันจะถอดไม่ได้นะครับคุณลูกค้าสันนิษฐานว่านะเขาจะมีน็อตเสร็จแล้วจะมีหัวน็อตโผล่ออกมาแล้วแกก็เจียเจียเสร็จปุ๊บเพื่อที่จะใส่ปลอกน้ำเข้าไป ทีนี้เวลาผมจะถอดท้ายมอเตอร์เนี่ยตรงนี้นะครับท้ายมอเตอร์เขาอยู่ด้านนี้ถอดเนี่ยจะถอดไม่ได้เพราะว่าผมติดเดือยน็อตผมเลยต้องเจาะใหม่ทั้งหมด3รูนะครับ แล้วก็ถึงจะถอดมอเตอร์ออกมาได้แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนลูกปืนไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ส่วนหนึ่งนะจบนะ ส่วนที่2นะครับ แกนโค้ดอันนี้แก้ไขไปให้แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บมาเช็คเรื่องปัญหา receiver นะครับ รู้สึกว่าจะมีคราบขี้เกลือขึ้น อันนี้ก็ทำการล้างไปให้ พอใช้ได้อยู่นะครับ ยังเล่นได้เดี๋ยวรอให้ขามันเสียหรือมันเจ๊งแล้วค่อยเปลี่ยนไปดีกว่านะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ ส่วนที่3นะครับ servo ฝืดมากเลย แก้ไปให้ลื่นแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ในส่วนของที่เป็น servo ก่อน ใช้ตัว test servo นะครับ ใช้ตัว test servo test เอา ง่ายหน่อยนะครับผมไม่มีรีโมทรุ่นนี้นะครับ จ่ายไฟเข้าไป ต่อกัน ภาพ อันนี้ส่วน speed ต่อสายผิด ต่อสาย servo เข้าไปนะครับ ดูในส่วนของ servo นะ ทำงานแล้วนะครับนี่ test ให้แล้วนะครับ ปกตินะ นี่ทำงานได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นไปแล้วนะครับ แนะนำตรงบริเวณนี้คอยหยอดน้ำมันมากหรือเอาจระบีลูบๆไปนิดนึงก็ยังดีนะครับ บางทีเขาเป็นยางกันน้ำเข้าแต่บางทีเขาฝืดนะครับ อันนี้ก็แก้ปัญหาวิธีง่ายๆ แค่ล้างไปก็จบแล้วนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว speed control นะครับ มอเตอร์ตอนแรกนี่เสียงลั่นเลยนะครับ ลูกปืนแตกมา อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัว test servo test นะครับ แบตก็3เซลล์ ลองเลยนะครับ ลำนี้ก็จบแล้วล่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ เพลาก็วางตำแหน่งใหม่ไปให้นิดนึงขยับเข้ามานิดนึง เสียงเงียบเลยนะครับ ลั่นเหมือนเดิมนะนุ่มๆนะครับลื่นๆ โอเคนะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือนะครับ เวลาไปเล่นแล้วนะครับ น้ำมันสำคัญนะครับคอยหยอดเข้าเพลามากเพลาพวกนี้เขาจะมีลูกปืนอยู่ นะครับสันนิษฐานว่าไปเล่นเนี่ยน่าจะไปเล่นน้ำเค็มหรือน้ำกร่อยมาเล่นแล้วไม่ได้ล้างบางทีน้ำมันซึมๆเข้าไปก็แนะนำพวกนี้ส่วนใหญ่เขาทำกันน้ำเวลาฉีดน้ำเขาเลยหรือเอาน้ำมันชโลมเข้าไปนะครับก็จะดีกว่าปล่อยไว้ลักษณะนี้ ไม่งั้นจะเป็นคราบขี้เกลือแบบนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยบางทีเล่นเสร็จปล่อยเลยเรียบร้อยนะครับปล่อยเข้าโอกาสที่ปลั๊กจะเสียหายนะครับทั้งตัวปลั๊กตัวผู้ตัวเมียทั้งตัว receiver นี่โอกาสพังมีนะครับ แจ้งก่อน โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ